สวัสดีครับแฟนๆ เอฟ สาม นะครับทาง Facebook นะครับผมผม Nadech กิมยานะฮะ ต้องขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับในการจะตั้งคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับแฟนๆที่ได้ติดตามผลงาน กับละครเรื่องเกมร้ายเกมรักนะฮะแล้วก็ปีหน้าก็จะมีธรณีนี้ใครครองอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณมากเลยนะที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยติดตามผลงานตลอด ก็ฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับเรื่องคอนเสิร์ตนะฮะซึ่งจะจัดในวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยกันครับผม แล้วก็อยากจะฝากถึงนะฮะแฟนๆทุกๆคนนะครับผมขอให้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยด้วยนะฮะเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมที่ <coughs> คนไทยนะฮะหลายหลายพื้นที่นะฮะที่อยู่ในทั้งในเขตกรุงเทพในเขตปริมณฑลหรือว่าทั่วทุกพื้นที่ที่อยู่ในประเทศไทยเลยนะครับผมยังก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันครับผมใครมีเล็กมีน้อยก็แบ่งกันครับผมใครมีเงินบริจาคได้ก็บริจาคกันไปนะครับผม